สวัสดีครับ อะไรอะนะ ฮะ ไปเล่นรถเขาอะไรอีก โอ้
เสี่ยหนึ่งคุณทำอะไร
เสี่ยหนึ่งอะไรนะทำอะไรนะ
ไม่หาแกไถไม่เจอนะวนหนาไปเลยนะ
รถหาขั้นนะครับหาท่านขี่ไปลงกระบอกนะครับ รถไฟ หาขั้น
ดูเสี่ยหนึ่งครับรถไถฟอร์ดครับ
กระบอก
6640
หาขั้น
สองเผา
มานะครับมาออกมา นายกเฮา
ใส่เผาหรอวะ
ทีมงานกำลังรอท่านอยู่นะครับออกมาจอ เอารถออกมาจอเลยครับออกมาจอ
เดี๋ยวบอก
นะครับประกาศ
เจ้าภาพ
นะครับประกาศ
เจ้าภาพ
ครับ
บนว่าเบียร์ซ้ำหน่อยมันไม่ไร
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอะไรอะไรนะโอ้ เดี๋ยวเพิ่นไปเอามาอยู่ครับ
ที่ด่วนจะขับรถผมมาเทนะครับ
อ๋อ เสี่ยหนึ่งครับขับรถไถครับ โอ้ คือได้นี่คือได้นี่ คือแล้วคือแล้ว เสี่ยวุฒิขับรถ ทรัพย์สุวรรณไทย มาครับ โอ้
อย่ามาเขามาเลยนะครับขอพันหนึ่ง ก็ดูเสียบอล เสียบอลสองล้อเขา มาที่ว่ามันขึ้นนะครับ จอเขามา เขามา ต่อกันเขามา แล้วผมคิดว่าเราฝากแล้วนะครับผู้ใช้เบอร์ว่าทางท่านอยู่นะครับ พอท่านได้นะครับพอเราก็ได้ที่ ไม่ใช่เขาไม่ของอีสานนะครับ ไม่ต้องเฮ็ดข่าวแค่ ยาสูบก็ยาพิษนะครับ ทั้งหมดนี่โอ้ เป็นบ้าน ที่ไม่ยอมที่ ไม่ใช่สามัคคีไม่ใช่สามัคคี ไม่ใช่สามัคคีที่บางคนว่าสามารถเฮ็ดได้ เป็นรถในเพื่อเราทุกคนให้
เสี่ยโตก็อยู่ฝ่ายแมคโครครับ โกยทราย
ที่เราให้เห็นกัน
มีรถไถเสี่ยหนึ่งดันให้ครับ
ผมก็มีความดีใจปราบปลื้ม แน่นอนจะได้ทุกที่อีกอย่าง ตารางโล47 ปี ที่เคยได้เห็นเป็นของแท้ ของจริงนะครับแน่นอน เสียเดียว ที่ไป นะครับเราเรียนโชนะครับเสียหนึ่งนะครับโดย การพัฒนา ผ้าขาวมา นะครับเรื่อง
ว่ายัง
ให้มาเปิดงานในครั้งนี้ขึ้น เป็นเรื่องของกุศล
อ่ะ โอ้ยหกล้อถอยมาแล้วครับ
ในครั้งนี้ขอให้เป็นไป
อ่ะ มาดูพี่วุฒิครับ ทำสิ่งดินด่วนครับ กับรถซับสุวรรณชัยครับเสียไปผู้ทอนวัยรุ่นบอดิน จะกลับไปเททรายครับ
วัยรุ่นบ่อดินครับพี่วัยรุ่นบ่อดิน
ครับ โอ้ ดินด่วนขับรถ โอ้ลั่นๆเลยครับ โอ้ดินด่วนครับเป็นคนขับครับพี่วุฒิ
น้องตาสู้เฮา
โอ้ โอ้เอาขึ้นไปเลย
จิตใจอีกทางหนึ่งนะครับ
ตามสบายเลยครับ เอ้า ดับทำไมล่ะ ดับเครื่องรถทำไมครับ พังแล้วอ่ะฮะ
เอาเลย
พังแล้วล่ะ ไม่ธรรมดายังดำได้ยัง
วัดนิมิตพบ
พอแล้วพอแล้ว
ต้องเอาขึ้นไปไว้ตรงรถแมคโครนะไปครับเอาไปอีกรอบนึง
เอา
รอบนึงอีกรอบนึง
โอ้
ไปครับยังไงก็ได้ มา
โอ้ โหดครับ พี่วุฒิเนี่ย
เอาอีกเอาอีก
ครับ
เอาอีก
อะไรอีกอะไรนะ โอ้
เอาเลย
โหดจัดเลย
เอาอีกก็ได้ครับเอาอีก
ตีโหด
ไทยไม่เปิดครับเรียบร้อยครับ
ร่วมบุญร่วมกุศล
ไทยไม่เปิด
ที่ในทีมงานของ
อะไรผมเปิดได้
ลูกศิษย์นะครับจากทำบุญ
เดินออกไปเลยเดินไปเลย พี่วุฒิครับพี่วุฒิ
พี่เนี่ย
มาลำบวยพรให้มาลำมาลำ
ล้อหลังฟรีครับ
เป็นความสนุกให้กับพี่น้อง
เนี่ย
ขอเรียนเชิญนะครับ
ดับแล้ว
พี่น้องครับผมเอี่ยมครับ ช่วยให้กันนะครับ
โอ้ยกระจายเลยครับสาย
เรียนเชิญเลยนะครับ
ยกอีกยกอีกพี่วุฒิยกอีก
เอา จักสามก่อนล่ำ ให้พี่น้องเข้าเลยฟังล่ำไปน้ำ
อ่า
อ๋อตบท้าย
ให้พี่น้อง
โอ้
โบสุ
โหดครับ
ทางโน้นสบู่ผู้นำหมู่บ้านเฮาผู้นำผู้บ้านครับพ่อสายแก้วครับเราขับผู้ซอยผู้
อีก ยอดครับ
ครับขอยกหน้าที่ให้กับ
ดูครับดั้มซิ่งดินด่วนครับ
หมอลำสาวสวยเรสเน่ห์จากอำเภอโขงเจียม
โอ้ เสียวเพียงท้ายบ้าง โอ้ โหดโหดโหด โหดเจอเลยครับ อ้าว รถเสียโอมบ้าง เสียโอมท่อแป๊ดสายาแป๊ดเมืองอุบล มาดูครับ ฟังเสียงเลยครับถ้ารถคันนี้นี่ ผมปี มาครับสายแป๊ดเมืองอุบลครับ นั่นไงนั่นไง พูดไม่ขาดคำเลยครับ โอ้ โอ้
1 2 1 2 3 4
เสียปิดสายลั่นเสียโอมปีสายลั่นเมืองอุบล
1 2 3 4 5รอเทส
นั่นไงโอ้
รอ
เป็นหินครับ
เออ
นั่นไงครับสายแป๊ดครับ ไม่มีใครไม่รู้จักครับเมืองอุบล
เออรอ ครับกรรมการเฮาคอยเบิ่งเด้อครับเด้อ รถออกรถเข่าเบิ่งเด้อครับเด้อ
นั่นไง เสียดอนครับ ทรายอีกวัดหนึ่งครับ
ครับขอบคุณครับเป็นประวัติจาก
วัดบ้านครับขอครับ5รถทราย จัดไปครับรถเสียดอนคันแรกครับ อ้าว มาดูเจ้าอินดี้ครับ
เปิดพยา
เททรายครับ เสียอ้ำครับพี่อ้ำ อินดี้สายจวดครับ โอ้ โหจัดครับ
ครับวันนี้ โควิดก็สิใครกว่านี้อยู่ ช่วงนี้มันเป็นของทางราชการเพิ่น ห้ามนะครับช่วงนี้เฮาก็ เอาใจเพิ่นซะก่อนเฮาก็รักษาตัวเฮาเองนะครับเด้อ
ครับอินดี้ครับ
มันเป็นโควิดอยู่เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับมีแต่ช่วยเหลือกันเฮา บ่เป็นหยังดอก
<laughs> อ่ะ จบคลิปนี้กับอินดี้สายจอยครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ ติดตามคลิปหน้าครับสวัสดีครับ